โอเคนะครับ อันนี้เป็นคำถามจากคลาสเรียน Revit วี ไอ พี นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการนำตัวของไฟล์ Civil ทรี ดี นะครับ เข้ามาทำใน Contour เนาะนะครับ คือก่อนอื่นเลยอาจจะต้องแปลงไฟล์ Civil ทรี ดี เนี่ย เป็น แคด ก่อนนะครับเนาะเป็นสกุล .dwg นะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับ นะก็คือเป็น mass ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา mass ตรงนี้เนี่ยไปทำ contour บน Revit เนาะก็เซฟนะครับเซฟเข้าไปที่ตัวของ แคด นี่แหละ ให้เป็นไฟล์ dwg นะครับ จากนั้น เราก็เรียก ไฟล์ของตัวงานนะครับ ที่เราเตรียมไว้เข้ามา คือไปทาง insert ครับ import เป็นสกุล แคด นะฮะ อ่ะมาแล้วนะนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Turbo นะครับ เพื่อทำการโคลนนะพวก รูปทรงของ contour นะครับ ไปที่คำสั่งของ Massing and Size ครับ ปรับไปที่มุมข้างล่างก่อนนะครับ ตั้งนะฮะ interval นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะ interval นะ อยู่ที่ หนึ่ง เมตรเนาะ stop start เนี่ยก็คือให้เกิดเส้น contour ทุกๆ หนึ่ง เมตรแล้วกันนะครับเนาะง่ายๆนะ จากนั้นแล้วกด apply กดโอเคนะครับ คลิก Turbo Surface คลิกเลือกไปที่ตัวของ create in uh, from import นะฮะ เลือกแบบ select import instance นะครับ คลิกไปที่ตัว contour ครับ นะ มันจะเด้ง สกุล mass ขึ้นมานะครับ เป็น layer ของเขานะ อันนี้ผมทำเป็น layer เดียวไว้ ก็เลือก layer ศูนย์กด โอเค เห็นไหมครับ มันจะทำการ clone shape แล้วก็ clone node ของ contour มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ กด finish ครับเนาะ จากนั้นก็ลบไฟล์ตัวของ แคด ทรี ดี ออกไป เห็นไหมครับ เรียบร้อย เนาะ เราก็จะได้ ตัวของ Turbo Surface นะครับ ที่เป็น รูปทรงของชิ้นงานเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เราจะไปเพิ่ม รายละเอียดของ Contouring ให้มากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมกลับไปที่ตัวของ Massing and Size อีกทีหนึ่งนะ กดไปข้างล่าง ผมอยากเพิ่ม Contouring นะครับ ให้ละเอียดขึ้นนะครับ อาจจะเพิ่มทุกๆ เอ่อ ห้าร้อย มิลนะครับ เนาะ แอดทุกๆห้าร้อย มิลเนาะ ก็สามารถทำได้นะครับ เห็นไหม Contouring ก็จะเริ่มละเอียดขึ้นนะครับ เนาะ หรือ จะปรับให้ถี่กว่านี้ก็ได้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้ตัวของ contour ขึ้นมา เห็นไหม ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ยาก ลองเล่นกันดูครับนะครับ โอเคนะครับ ต้องขอขอบคุณคำถามนี้จากทางคุณ Model X นะครับ ที่อยู่ในคลาสเรียน Revit วี พี นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ